จ้าเอ สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆจ้า มาค่ะ กินข้าวแล้วก็ ออกจากบ้านไปทำงานเนาะค่ะเนาะ นี่แหละชีวิตยายศิริพร ไปทำงานจ้ะ เบิ่งดูเพื่อนๆ อันฝรั่งเศสเพื่อนเริ่มเปิดบาร์ข้างนอกแล้วค่ะ คนเต็มอยู่เห็นบ่ คนเต็มอยู่จ้ะนี่ บ้านยายศิริพรอยู่ใกล้อันอำเภอเนาะค่ะเนาะนี่เห็นบ่ นั่นล่ะ มาเด้อนำไปเฮ็ดงาน ขอบคุณเพื่อนนั่น เก่าที่เขามารับชม ขอบคุณเพื่อนใหม่ที่เขามารับชมเด้อจ้ะเด้อ นั่นแหละเขามาหายายศิริพรก็ใจเย็นๆเด้อค่ะเด้อให้เวลาจักหน่อยนี่นะคะเพราะว่าต้องไปทำงาน กลับมาก็เลิกมาดึก ตัวสิมาเบิ่งตอบคอมเมนต์เพื่อนอีหยังก็ดึกเนาะค่ะเนาะยากยากชีวิตอยู่ผู้เดียว บ่มีผู้ซอย บ่มีผู้ซอยจ้ะอืมคนตอบคอมเมนต์ให้ก็บ่มี อันอีหยัง พังก็ยากตู้เย็นไปหาเมื่อวานนี่ก็บ่ได้ดอกเพื่อนๆ อืมต้องไปเบิ่งอีกร้านใหม่เพราะว่า ร้านที่ไปเบิ่งนั่น มันบกมันขายเบิด แล้วก็มันนั่นคันซื้อใหญ่มันก็เข้าบ่ได้เพราะว่าบ้านยายศิริพรหลังน้อยเนาะค่ะเนาะอพาร์ตอพาร์ตเมนต์น่ะหลังน้อยมันเข้าบ่ได้ก็ต้องซื้อให้มัน พอเข้ากันได้ นั่นล่ะสร้างเพิ่นบอกว่า ไปถามเพิ่นเบิ่ง เพิ่นว่าคันซั่นก็ให้สร้างไปเบิ่งเพียงมาดามไปซ่อมเอาว่าซั่นว่าให้เบอร์โทรมาเพิ่นพี่น้อง ให้เบอร์โทรมาโทรไปถามเขา เขาบอกว่า ค่าสร้างน่ะ สิให้มาเบิ่งน่ะ ค่าเสียเวลาเขาเอา เขาเอาเก้าสิบยูโรพะนะโอ้ยเก้าสิบยูโรคันว่าคันได้เปลี่ยนเครื่องอะไร ให้ซื้อเอาอีกก็ได้เพิ่มไปอีกพะนะโอ้ยเอาไปเอามาสิซื้อไม่ที่บ่ดีกว่าคันที่มา เสียเวลาให้สร้างมา ซ่อมซ่อมบ่ได้ก็สิต้องเปลี่ยนเครื่องก็ได้จ่ายอีกนะพี่น้อง นั่นล่ะเพื่อนๆจ้าบอกสู่กันฟัง ก็เลยสรุปแล้วก็คือสิบ่ ก็คือสิบ่ให้สร้างเขาอันมาซ่อมดอกมันซ่อมได้มันก็สิ บ่ดีคือเก่าเนาะของอันนี้บ่ดีแล้ว ก็ไว้ให้วันหยุดค่อยสิไปเบิ่งร้านใหม่เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ ยังเศร้าแล้ว ฟ้าว ยันบ่ทันงานเขางานบ่ายโมงครึ่งจ้ะ ได้ตนบ่ ทางข้ามถนนเป็นแนวนี้เด้อจ้ะเด้ออากาศดีดีมึงเนี่ยแหละอำตามอยู่เห็นบ่ ข้ามถนนมาแล้วจ้ะ ข้ามถนนมาแล้ว นั่นล่ะย่างมา อากาศดีแห้งหลายมื้อเนี่ย นั่นล่ะ เลยบอกสู่เพื่อนเพื่อนฟังเนาะค่ะเนาะ สรุปตู้เย็นกับพันได้ดอก นะไปเสียเที่ยวซื่อๆ จะได้ไปเบิ่งร้านใหม่เพราะว่า เอาวัดไปเบิ่งแล้วมันมันมีแต่หลังใหญ่ๆแหม่เพื่อนๆมันเข้าบ่ได้จ้ะ มองตั้งมันเข้าบ่ได้เพราะว่า มันสูงหลายมันก็เข้าบ่ได้เนาะสถานที่มันก็ต้องเอาระบบเก่าจ้ะ เห็นบ่ เนี่ยเพื่อนๆ ที่ยายสีเว้าอยู่นั่นเห็นบ่เนี่ย ต้นนั้นเนี่ย ที่ว่าไปเจออยวน สารคามแล้วแมงบ้งไงน่ะนี่ละต้นนั้นนี่ละบ้านเขาเอิ้นหึต้นลั่นทมเนาะ ลั่นทมนี่หลายๆนี่เห็นบ่หลายๆเลยนี่ นี่แหละแมงบ้งที่ว่าไปเป็นเป็นนักเรียนนั่น ยวน สารคามเราไปย่านน้ำมูนี่แหละจ้ะเห็นบ่ มูนี่ละ หลายๆ <laughs> เนี่ยก็ยางมาหอดรถแล้วเนาะค่ะเนาะหอดรถแล้ว นี่รถก็จอดอยู่นี่จ้ะยางมาแล้วหอดรถแล้วล่ะจ้ะ เอาเป็นว่า ซ้ำนี่แหละเพื่อนๆ <laughs> ยางมาหอดรถรถแล้ว นั่นล่ะยายศิริพรก็ขอบคุณทุกเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อค่ะเด้อมาให้กำลังใจกัน นั่นล่ะตามเดิม หากยายศิริพรก็รักน้อยๆขอให้นานๆแล้วก็สู้ๆเป็นน้ำกันเด้อค่ะเด้อ อืมแล้วก็เลิฟๆทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน อย่าทิ้งอย่าปะกันเด้อ <laughs> อย่าทิ้งอย่าปะกันพูดนะ อากาศก็ดีๆไปแล้วค่ะซ้ำนี่ล่ะเจอกันคลิปหน้าอย่าลืม เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย love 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 love